สวัสดีครับสหายสนามสงครามครับ วันนี้เราก็มาดูหน่วย
Треба зробити нормально, ну підніми.
เศษอาสอกต่อนะ นี่เป็นอีกช่องหนึ่งนะ ช่องหนึ่งอีกคนหนึ่งนี่มันน่าจะมาเคลียร์เหมือนเดิมเคลียร์ building ต่อ building ไงบ้านต่อบ้านเลย เคลียร์ทุกอย่าง เคลียร์ทหารที่หลบซ่อนอยู่นะ เรามาติดตามรับชมด้วยพร้อมกันเลย
Там щось загорілось.
มี something บางอย่างไฟไหม้ มาจากพื้นที่อะดูซาก ผักพังโอ้โหเละเทะ บ้านเมืองเละหมด บ้านะดูอิฐดิ แดงอิฐเลยแตกหมดอะ นี่น่าจะเป็นถนนดีๆหมู่บ้านดีๆแต่ซากไม่กระเด็นมาทับถนนหมด เอ้ยโดนปาระเบิดใส่ กลับไปแล้ว กลับไปก่อนระเบิดไปแดก
Крий, крий.
รัสเซียเขาหลบซ่อนอยู่ในพวกตามอาคารตามตึกนะจากคลิปก่อนนะที่เขาพยายามเคลียร์ทุกซอกแบบทุกอย่างเลย เฮ้ย ระเบิด
Парні, я 300, парні, я 300.
M300 นั่นโดนยิงแล้วนั่นโดนระเบิดปะ
Парні, я отходжу, я 300, парні.
ระเบิดจากโดรนปะ โดนเขาแล้ววิ่งแล้ว
Мене в 300. Що?
เต็ม
В 300.
300เหรอ 300ก็น่าจะโดนนะ
Так, коли залетів. Ні,
กูโดนตรงไหนไม่รู้
А хуй. А роу, на аптечці.
เอา first aid มา
Вже.
Бандаж там?
เอาเป็นเด็ดไหมเอาผ้าพันแผลไหมเย่ๆเอามา โดนเขาแล้ว
Пулевой?
โด
Ні, це осколок.
น bullet เหรอบอก
Так що залетів, поняв, сюди ніби.
ไม่ใช่โดนสะเก็ดระเบิด
Ну что там, ну что?
Парні, передайте на мене, що я добіг до вас.
happen กำลังคุยกับเพื่อนอยู่นะ
Скажи, что, как позывной?
contact โดนศัตรูน่าโดนปะเมื่อกี้เสียงโดนอ่ะ
Добежал до нас, даем помощь.
Я і цьому і тупо не бега.
Ой, блядь, брат.
Парні, хто прибіг? Все чітко.
โดนเขาให้
У руку залетіло, поняв,
What happened
вище кисті.
ไม่อาไม่
Осколок.
โดนเข้า
Ну, типу, в кровотечі не сильно,
ตรงแขนนะ
нормально. Я думаю, що там остався.
เลือดออก
Сука. Ні, це прильот. Скажи, що поки не треба, поки не треба евакуація, сиди.
Tell them evac Tell them evac เหรอ
Що поки не треба.
เรียกไม่เบรกรุ่น now every file everything ขอให้เคลียร์ก่อนคือแบบว่าโทรหาไอเวกนะตอนนี้อย่าเพิ่งยังไม่ต้องการตอนนี้เขาบอกว่ายังไม่ต้องการตอนนี้รอให้ทุกอย่างเคลียร์ก่อน
Поки не треба евакуації, все за.
รอทุกอย่างให้เคลียร์ก่อนแล้วค่อยอีเวกค่อยโทรเรียกประมาณนั้นนะเขายังไหวอยู่อันนี้ก็ตัดมาอีกที่นะสงสัยคนนั้นน่าจะไปแล้วแหละไปโรงพยาบาลแล้วอันนี้ก็มาอีกคนหนึ่งอีกทีมมาดูกล้องบนหัวกำลังเข้าเคลียร์อาคารต่างๆน่ากลัวนะมีคนอยู่ใส่บ้านเมืองแม่งพังหมดเพราะอันตรายมีป่าดักซุ่มอ้าวมาบ้านนี่หว่า
Здрасте.
ฮัลโหล
Что у вас тут нету?
ดีพนักพนุ่มคุณอัปนนท์
Чекайте подвал, зовите сюда.
แรมเมนประตูต่อประตูว่าพูดถึงอะไรรัสเซีย
Чекайте сюда.
รัสเซียมาแถวนี้เราก็ต้องมาเคลียร์พื้นที่
Можно?
สามารถทำได้ไหมโอเคครับ come in come in
Кот, привет, такой красивый кот.
ใช่เคลียร์ beautiful cat อ้าวแมวสวย
У нас теперь куча котов.
I we have
Понял, что не уехали?
มีแมวอยู่นะ I see
Уехали, денег нету, чтобы снимать
I didn't know money
там.
ไม่มีเงินนะ
Отсюда удрали бы, если бы возможность была.
Да, мы можем вас вывести просто.
We can evac เราสามารถเอาคุณออกไปพื้นที่ได้ มีนะบอกผม
Просто наши сейчас будут, они будут вам еду приносить, воду,
เฮ้ย
если надо будет.
ถ้าคุณต้องการ
Мы просто метку поставим, что сюда вам надо заносить, вам будет еду, воду.
น้ำมาหาก็ บอกนะ ขอบคุณนะพ่อหนุ่ม
Открывайте ребятам зеленым скотчем,
ถ้าเห็นสีเขียว นะปลอดภัย
желтый и голубой скотч.
yellow สีเหลืองด้วยนะ
Красный и белый пропускайте мимо.
สีฟ้าสีเหลืองสีเขียว
Все хаты закрыты наверху.
ถ้าเห็นปลอดภัยเอาละเคลียร์ตามตึกตามประตูตามซอกเคลียร์ห้องเขาคาดว่าน่ามีรัสเซียมาแถวนี้นะหนีมานะ
Ой, какой кот красивый, охуеть. Ты куда прыгать собрался? Да не прыгай.
เฮ้ยสามารถลงไปได้ปะวะ
Не лякайте, не лякайте.
<laughs> กระโดดลงไปแล้ว
Выпрыгнул.
เราสามารถกระโดดจับไปได้เลยเหรอเออเขากำลังคุยอยู่ก็กระโดดลงไปได้หรือเปล่าวะเอ้ยบอกว่าไม่หรอกไอ้เหี้ย <laughs> ไม่เคยกระโดดลงไปหรอกโอเคแล้วก็เดินจากไปเจอแมวตัวหนึ่งก็เดินลงมาข้างล่าง
Просто прикол такой, что если
คุยอะ รัสเซีย enter your house
можно стрелять, потому что тут вы.
Короче, отметим, что вы тут сидите, вам будет приносить еду и воду.
โอเค เราจะไปแล้ว Food water นะ
И закрывайте дверь.
ขอบคุณนะขอบคุณนะ
И открывайте только когда придут на зеленый свет.
ล็อก ประตูซะด้วย Open people with green นะ
Возвращаемся назад по самой узкой дорожке.
Return back
Перебегаем в магазин и, короче, туда.
เดี๋ยวเขาก็วิ่งไปเคลียร์ต่อนะ ตอนนี้ ดูพื้นที่ ระวังตัวด้วยนะนะครับ ระวังตัว Set cover set team เข้ามาแล้วก็ move on การเคลียร์ต่อไป มากตอนนี้ เขาชี้เห็นอะไรบางอย่าง เร็วๆไปเอ็ดเงียบนะเงียบนะ เจอศพ ดู200 เมตร ส่องไฟก่อนให้แม่งยิงออกมาให้ไม่ยิงก็ ดู ปึ๊บ ศพนะ เอาโทรศัพท์ไป เห็นตรงนั้นอ่ะ
Справа за дверима, справа за дверима.
Behind the door หลังรถหลังประตู ตรงนี้เทม หลังประตูเห็นดูหลังประตูยิง
Парни, обходь, обходь.
จับไปแล้ว ไปตรงพื้นที่อื่นนี่เพื่อน วัวเรา เนี่ยเราต้องคอยดูพื้นที่ให้เพื่อนนะ cover พอมีปุ๊บเอาระเบิดไปแดก โอ้พื้นที่ไม่ก็ยากลำบากกระเบื้องเต็มไปหมดเลย กันขโมงแล้วพอระเบิดนะ
Аккуратно, пацаны. Туди, ти поняв? От туди.
ส่วนมากเขาใช้ semi กันนั้นเนี่ย เขาไม่ได้ใช้ full auto ถ้า full auto เหมือนมันจะเข้า ไอ้นี่แหละ
Да, вот тут.
friendly fire มาได้โดนเบาหน่อย <laughs> ถ้ายิงโดนพวกเดียวกันได้โดนสักนัดสองนัด <laughs> เอาระเบิดไปเพื่อน ปามาหากูนะ cover window ไว้
Давайте дом обойдем по улице.
นี่แหละ
Берите, обходим дом по улице.
ออกจากพื้นที่ นี้
Идем в самый край туда.
ดูพื้นที่รอบๆเลย เขาออกไปบริเวณที่แอเรียที่ดูดีกว่านะ เพราะว่าตรงนั้นมุมแคบมันบุกไปไม่ได้จะโดนยิงตรงหน้าต่าง แต่ก็ไม่ได้ยินเสียงว่ามันยิงออกมาปะผมไม่ได้ยินนะ ไม่รู้คลิปนี้จะเจอแค่ศพแต่ไม่เจอแบบเหมือนคลิปอื่นคลิปก่อนหน้านั้นนะ
Да.
cover เข้าไปแล้ว
Давай сюди її.
ที่หน้าต่าง
Підійди вище.
โคตร
Давай.
ว่าไม่ปึ๊บปาระเบิดไป
Прикрий. Своя, своя, своя!
แปดอ้าว
Заходим в крайнюю правую сейчас будет.
เข้าไปแล้วนะ ก็มายิงอยู่บ้านนี้ไงแต่แบบมันไม่กลัวบ้านอื่นจะวิ่งเข้ามาช่วยอ่ะ เพราะดู เขตอะไรเขตแบบ
Пацаны, мы с другой стороны, мы с другой стороны вообще уже.
เป็นกระเบื้องไม่ให้การกระสุนเลย
Пристрой.
เข้าไปเคลียร์ค่อยๆเคลียร์
Стрелок сюда.
ธงชาติสหรัฐ อัน <laughs> นั้นอะไรอ่ะอังกฤษอ่ะ <laughs> เป็นแบรนด์กระเป๋าอะแหละเขาพูดรัสเซียนะ สองธงชาติ <laughs> ระวังด้วยนะ ระวังนะ ระวังอะดีนะครับ เองมาถึงชีวิตอ่ะ นี่ระเบิดไปเนี่ย พยายามยิงเข้าไปนะ ในเทหมดแล้วอ่ะ ตัวมันยิงตัวออกมาด้วยนะหรือไม่ก็พีชีพอ่ะ กระจกทั้งนั้น อย่าบอกว่าไฟไหม้นะ พยายามเคลียร์เข้ามา เนี่ยปฏิเสธนะในการเข้านะเพราะมีไฟไหม้ เอามาดู ไม่สามารถเข้าไปข้างในได้เพราะไฟไหม้ โอ้เดี๋ยว ไฟไหม้เพื่อน ไฟไหม้ พยายามบอกไงนะ ยิงยันไปก่อน พยายามเคลียร์เท่าที่ทำได้นะ เบสเมนต์ คุณเดม เอาระเบิดเข้าไปวันเอาระเบิดอันนั้นนะ แกระเบิดอยู่ ห้องใต้ดินนะ เออมันมีตัวอยู่ข้าง ใช่ไหมเหมือนปลาระเบิดย้อนขึ้นมา เออเสียงน่าจะเสียงรัสเซีย ยังดีอยู่ไหมเพื่อน ยังดีไหมแม่งปาระเบิดสวน ใครยิงว่าอะไรอย่างงี้ ยูเหรอมึงเหรอ ไอเหรอกูไม่ได้ทำ เหมือนฝั่งรัสเซียหรือว่าฝั่งตัวเองอะคุยหาว่าใครทำอะไรอย่างเงี้ย พอมาที่เช็คอ่ะเช็คเบน เช็คดึงออกมา <laughs> ดึงออกมา ไอ้เหี้ย มึงมานี่มานี่เลยมึงอะมาช่วยกูดึง <laughs> โอเค เปิดเลย เออมีห้องใต้เนี้ย เอาระเบิดลงไปสักลูกไหม
Погреб в доме чистый.
เคลียร์แล้ว
Части дома нет ничего, все
เดี๋ยว everything burn out burn ไฟไหม้ ทุกอย่างแล้ว แล้วก็ไฟไหม้ แล้วก็ไปต่อ โอเค น่าจบแล้วปะเออจบแล้ว โอเค น่าจะมีประมาณนี้นะสำหรับการเคลียร์ building ต่อ building ของอาซอกรบพิเศษของเขานะ
Чисто.
เออเดี๋ยวก็เจอคลิปใหม่นะ เจอกันใหม่ครับฝาก
Та от
กด subscribe ด้วยบ๊ายบาย
Та я одну
เจอกันคลิปหน้ามาดูด้วยกันต่อ บ๊ายบาย See ya.
Ми зараз.